เปิดผลสอบกกต.ปม พิธา รู้อยู่แล้วว่าไม่มีสิทธิสมัครสสชงยกคำร้องผิด 151 ผู้สื่อข่าวรายงานว่ากรณีนายอิทธิพรบุญประคองประธานกกต.ระบุเมื่อเร็วๆนี้ว่าสำนวนการสอบสวนนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์สสบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคก้าวไกลกรณีรู้อยู่แล้วว่าไม่มีสิทธิลงสมัครรับเลือกตั้งตามพรป.ว่าด้วยการเลือกตั้งสสมาตรา 151 เนื่องจากมีลักษณะต้องห้ามในการลงสมัครรับเลือกตั้งสสตามรัฐธรรมนูญมาตรา 98 6 เพราะเหตุมีชื่อถือครองหุ้นบริษัทไอทีวีจำกัดมหาชนจำนวน 42,000 ได้ถูกส่งมายังชั้นสำนักงานกกต.นั้นมีรายงานว่าผลสอบที่คณะกรรมการไต่สวนดำเนินการสืบสวนไต่สวนเสร็จสิ้นได้เสนอความเห็นว่าเห็นควรให้ยกคำร้องด้วยเหตุผลว่าการดำเนินการตามมาตรา 151 เป็นคดีอาญาที่ต้องมีพยานหลักฐานชัดเจนแต่ขณะเปิดสมัครรับเลือกตั้งสส 66 วันที่ 4-7 เมษายนไม่พบว่าบริษัทไอทีวีจำกัดมหาชนทั้งนี้คณะกรรมการไต่สวนได้สรุปสำนวนและเสนอรายงานไปยังเลขาธิการกกต.ซึ่งได้มอบรองเลขาธิการกกต.ให้ดำเนินการจ่ายสำนวนดังกล่าวให้คณะอนุกรรมการวินิจฉัยคำร้องและปัญหาหรือข้อโต้แย้งพิจารณาตามที่ระเบียบกกต.ว่าด้วยการสืบสวนการไต่สวนและการวินิจฉัยชี้ขาด 2563 กำหนดก่อนที่จะเสนอให้กกต.วินิจฉัยอย่างไรก็ตามการพิจารณาเรื่องร้องเรียนร้องคัดค้านของคณะอนุวินิจฉัยหลายกรณีเมื่อสอบสวนแล้วไม่เห็นด้วยกับความเห็นของคณะกรรมการไต่สวนโดยเมื่อคณะอนุวินิจฉัยได้รับสำนวนหากเห็นว่ามีประเด็นที่ยังไม่ชัดเจนมีข้อสงสัยก็จะดำเนินสอบสวนเพิ่มเติมรวมทั้งการเรียกผู้ถูกกล่าวหามาชี้แจงซึ่งในกรณีคาดว่าคณะอนุวินิจฉัยจะมีการสอบสวนเพิ่มเติมและแจ้งให้นายพิธาได้มาชี้แจงแก้ข้อกล่าวหารวมทั้งมีความเป็นไปได้ที่จะรอคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญกรณีกกต.ยื่นตามรัฐธรรมนูญมาตรา 82 ขอให้วินิจฉัยสถานะสสของนายพิธาจากเหตุเดียวกันก่อนที่จะสรุปสำนวนพร้อมความเห็นเสนอกกต.พิจารณาเช่นที่เคยดำเนินการกับนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจอดีตหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่เมื่อครั้งถือหุ้นสื่อบริษัทวีลัคมีเดียจำกัดสำหรับการดำเนินการตามมาตรา 151 นั้นหากที่สุดกกต.มีมติเห็นว่าผู้สมัครรายนั้นรู้อยู่แล้วว่าไม่มีสิทธิลงสมัครรับเลือกตั้งแต่ยังคงลงสมัครก็จะให้ทางเจ้าหน้าที่สำนักงานไปแจ้งความดำเนินคดีอาญาต่อพนักงานสอบสวนซึ่งพนักงานสอบสวนเมื่อดำเนินการสอบสวนแล้วเสร็จก็จะส่งเรื่องให้กับอัยการเพื่อยื่นฟ้องต่อศาลอาญา ซึ่งที่ผ่านมาในกรณีของนายธนาธรแม้ศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัยว่านายธนาธรมีลักษณะต้องห้ามในการลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นเหตุให้สมาชิกภาพสสสิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญมาตรา 101 แต่เมื่อกกต.ดำเนินคดีอาญาอัยการกลับมีคำสั่งไม่ฟ้องโดยมาตรา 151 นั้นกำหนดไว้ว่าผู้ใดรู้อยู่แล้วว่าตนไม่มีสิทธิสมัครรับเลือกตั้งเนื่องจากขาดคุณสมบัติหรือมีลักษณะต้องห้ามมิให้ใช้สิทธิสมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรได้สมัครรับเลือกตั้งหรือทำหนังสือยินยอมให้พรรคการเมืองเสนอรายชื่อเพื่อสมัครรับเลือกตั้งแบบบัญชีรายชื่อต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ 1-10 ปีและปรับตั้งแต่ 20,000 ถึง 200,000 บาทและให้ศาลสั่งเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งของผู้นั้นมีกำหนด